วอฝั่งนี้ลูก นั่งเลยนะ
โอ้ยนี่ก็วางใกล้เลยถ้าน้องถ้าหายมาขโมย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พูดดังๆนะคะ
ครับ
พูดดังๆ
เอา เอาถูกครับ
ต้องถอดไหม
เขาไม่ให้ออกพูดดัง
อ่ะไม่ต้องถอดค่ะ เวลาพูดก็ขยับขึ้นมานิดนึง
ไม่อยากพูด ใกล้
ก็ก็ใส่ครึ่งฝาครึ่ง อ่ะเริ่มมามองกล้องนะลูก
ๆพูดดังๆพูดดัง
อ่ะวันนี้มาร่วมประมูลเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามันเป็นงานแรกที่เราได้ออกมาเจอทุกคน แล้วก็รู้สึก
ๆเอาอะไรมาประมูลบ้างคะวันนี้
อา เอา อ่า ของหยิ่นเอาหมวกมาครับ แล้วของผมเอารองเท้าแตะมาครับ
หมวกได้ไปเท่าไหร่เอ่ยที่ประมูล
หมวกได้หกหมื่นใช่ไหมหกหมื่นครับแต่รองเท้าแตะ
ใช่ใช่ครับ ได้
ได้มากกว่าหมวก
<chuckles> ได้ เจ็ดหมื่น ครับ ได้ได้เจ็ด
รองเท้าแตะได้เท่าไหร่จ๊ะ
อะไรนะครับ
รองเท้าแตะได้เท่าไหร่
ได้ เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครับ
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากรองเท้าแตะมีประวัติยังไงถึงเอารองเท้าแตะ
คือเขาบอกว่าให้เอาของรักมาครับ ซึ่ง แล้วจริง ๆ แล้วผมไม่ ไม่ค่อยมีของที่มัน มันมีมูลค่ามากเท่าไร แต่ว่ารองเท้าเนี่ยผมใส่รองเท้าแตะใส่บ่อยมาก แล้วมัน ผมก็มีคู่เดียว แล้วผมก็ใส่ไปทุกที่อะครับ มันก็เลยมี story ว่ามันพาผมไปในทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยางมันยังอยู่ไหมคะด้านใต้มันยังมียางอยู่
มันสึกนะมันสึกนะ
มีมันมัน มันดีมากนะ รองเท้ารุ่นนี้ คือผมก็ทึ่งหมากัดอะไรก็ไม่ขาดอะเอาจริง
โอ้มันผ่าน
ๆ เพราะว่าคู่อื่น
เป็นเป็นของขลังด้วยหมากัดไหมคะ
คู่อื่นมันมัน มันไปแล้วอะ ตั้งแต่หมายถึงว่า
แต่เราทำความสะอาดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เกะ น่า
เช็ดตั้งแต่เช้าแล้ว
เออใช่ ตั้งแต่ช
ตั้งแต่เช้าแล้ว
แสดงว่าวันนี้ก็คือเท้าเปล่ากลับบ้าน
มี มีรองเท้าผ้าใบอยู่ ครับ ใช่ครับ
สีหน้าคนที่ประมูลไปได้เป็นไงบ้างมีที่ขึ้นมารับ
เขาก็ดูดีใจนะเขาก็ดูดีใจที่ได้รองเท้าแตะ
ถามเขาไหมว่าเขาเอาไปทำอะไร
อุ๊ย แต่เขาใส่พอดีเลย เขาน่าจะเอาไปใส่
เออเป็น
เป็นความโชคดี
ใช่ ๆ
เออเป็นความโชคดีของเขา
ที่ถามจริงเราซื้อมากี่บาท
ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อมาด้วยครับ เขา เขาให้มา ใช่
โอ้โห
ไม่ได้ซื้อเลย
คือปกติเราทำบุญกันแบบนี้อยู่แล้วไหมคะ
ทำบุญเหรอ ผม
ผมอยากทำอยู่แล้วนะส่วนตัวผมผมอยากทำอย่างนี้อยู่แล้วใช่นี่มันจริงๆคิดอยู่ว่าอยากจะแบบช่วยเขาที่เขาประมูลอะอยากเอาส่วนหนึ่งของเราไปเกี่ยวแต่ว่ามันจะดู
ใช่แต่ว่า
แปลกๆไหมยังไม่ได้ถามทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกๆมาเก่งไหมว่าเออแฟนคลับจะประมูลเท่าไหร่มีคิดเป็นตัวเลขมั้ย
ไม่ ไม่ได้คิดเลยครับ เพราะว่า แค่มันมีมูลค่า มันไปสร้างมูลค่าได้เยอะกว่าที่มันใส่ตรงเท้าผม เนี่ย มันก็โอเคแล้วครับ <chuckles>
เออ
ใช่ ๆ
อนาคตมีวางแผนทำบุญอะไรร่วมกันอีกไหมคะพี่เรา
ทำบุญร่วมชาติเหรอ <chuckles>
ร่วมกันใช่ไหม
เออร่วมกัน
ก็มีแหละใช่
มีมีครับใช่ครับอืม
เพราะว่าที่เราทำแบรนด์ไปเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราก็จะไปทำบุญเป็นก้อนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่เอาไปทำบุญเหมือนกันครับ
อยากบอกอะไรคนที่ประมูลไปได้ไหมคะว่าดูแลให้ดีๆนะหรือว่ายังไง
ก็ มันเป็นทรงที่ ทรงแบบอุดม ในอุ อุดมคติของหมาอะครับ
อ๋อ
<chuckles> ก็วางไว้ห่าง ๆ หมา เพราะว่ามันเจอทรงเนี้ยมันจะวิ่งงับ
มันชอบ
ก็คือหมาเป็น
เลย
item ของหมาเลยยอดฮิต
ใช่ไอ้ไอ้ตัวคีบอะ หมาชอบ
เออ
แต่ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
อ๋อ
หมวกหมวกต้องบอกอะไรไหมคะหมวก
หมวกก็จริงๆแล้วผมไม่ค่อยใส่นั่นแหละไม่ค่อยกล้าใส่หมวกเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจพอใส่แล้วหัวเราจะเล็กหรือเปล่าหน้าจะบานไหมอะไรเงี้ยแล้วในเมื่อมันเป็นแบรนด์ของเราเราก็อ่ะเราลองใส่ดูมันก็ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยครับ
ได้อยู่
ใช่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ครับ ไม่ <chuckles>
แปลว่าไม่ได้
ขอบคุณแฟนๆที่เขาอุตส่าห์แบบว่ามามาช่วยกันร่วมประมูล
ใช่ ก็ขอบ ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ว่าร่วมช่วยกันทำ ทำบุญในครั้งนี้ เพราะว่า อย่างเราเนี่ยมันโดนผลกระทบน้อยแบบถือว่าไม่ได้โดนเลย
น้อยใช่
แต่ว่ายังมีคนที่ ที่โดนผล ผลกระทบเยอะ แล้วก็ลำบากในตอนเนี้ยครับ ก็ขอบคุณมากที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยพวกเขาอะครับ ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ
อะอย่างวันนี้เองมาแบบพบปะกับผู้คนเยอะแยะมากมายเป็นงานแรก
ใช่
เลย
แบบ
ครับ งานแรก เลย
grand opening เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้นแค่ไหน
โอ้โฮ ตื่นเต้นแบบมาก
มากเลยครับ
มากจริง
มาก
ๆ แล้ว แล้วแบบผม ผมหนาวมาตั้งแต่ในรถแล้วอะครับ ไม่รู้เป็นไรแอร์ก็
ฝนตก
ฝนตก
เปิด
ฝนตก
ฮะ
ฝนตกฝนตกฝนตก
น่าจะด้วยครับ
เฮ้ยวันนี้เขาไม่คุยกับใครเลยนะวันนี้ตั้งแต่บนรถเขาไม่คุยกับใครแล้วผมเหมือนเหมือนจะ
ทำไมอ่ะ
คือหนาวมาตั้งแต่เช้าเลย
ไม่ผม ผมไม่รู้จะทำ ทำตัวยังไง อะไร
เออ
แล้วพอมาเห็นจริงๆสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างประทับใจ
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าพอได้ยืนนาน ๆ มันก็แบบความตื่นเต้นมันก็ใช่ๆ
อบอุ่นแล้วมันเป็นความที่แบบว่ามีความสุขเขาเห็นเขายิ้มแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้วอลได้เจอแฟนคลับแล้ววอลมีน้ำร้องไห้ด้วยน้ำตาคลอ
ในวันนี้มันจะบอก
เยอะอ่ะเออ
ไม่
อ๋อ
เออ
เออ
จริงๆอารมณ์มันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่เจอแฟนคลับแล้วแบบว่าเขามากรี๊ดเราแล้วเราแบบน้ำตาซึมเออมาให้กำลังใจ
มัน ซึมเหรอ
เออ
ก็
มันคอคอนิดนึง
ก็ดี ดีใจครับ แล้ว แล้วเรา เราไม่คิดว่าเขาจะแบบ มีคนมาชอบเราแบบเป็นพลังบริสุทธิ์จริง ๆ อะ เพราะว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับเราเลย แล้วเขามาแบบให้กำลังใจ มาคอยผลักดันคนคนหนึ่งไป แล้วมันทำให้เราแบบมีแรงที่จะกล้าทำอะไรต่าง ๆ จริง ๆ อะครับ
คิดไว้ไหมคะวันนี้จะแบบโหคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้
โอ้โฮ ก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะมาแบบ
ไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้แต่รู้แค่ว่ามาเพราะว่าเขาก็มีแท็กว่าแบบมาตั้งแต่ตีสี่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบสปิริตสุดยอดมาก
ใช่ครับ รู้แค่ว่า
เออยังมีบางคนแบบมารอตั้งแต่แบบ
ใช่
นานมากตีห้าเพื่อมาเอาบัตรมาเจอเราอะไรแบบเนี้ยอยากแบบขอบคุณอะไรเขาไหมคะ
ก็ ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นครั้งแรกเรากดดันแล้วก็ตื่นเต้นด้วยว่าทุกคนมาเยอะมากเลยไว้มีโอกาสก็อยากเจอแบบนี้อีกครับ
อย่างมันเป็นน่าเสียดายไหมช่วงเราเราดังในช่วงโควิดแต่เราไม่สามารถออกมาเจอแฟนคลับได้อะ
ใช่ มันก็เป็นอะไรที่ค้างคาใจ เพราะว่าผมก็จะบอก ตาม แบบ
ทุกทุกงานถ้ามีโอกาสได้พูดเราก็บอกว่า
ทุกทุกงานเขาจะบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากพูดต่อหน้ามากว่าอยากขอบคุณเขา แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาขอบคุณบางส่วน แล้วก็รู้ รู้สึกโล่งดีครับ
ที่ผ่านมา
แต่ว่าก็มันมันก็ไม่วายมีดราม่าอย่างที่ผ่านมาแบบในช่วงโควิดเลย
มันก็มีดราม่าร่วมกันเนาะกับแฟนคลับเลย
พลังพลังรักแบบ
อืม ๆ
เยอะจนแบบมันเป็นภาพที่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ตอน ตอน
เมเจอร์
อ๋อ
ความรู้สึกตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตอนนี้เหรอครับ
ตอนนั้นตอนนั้นที่เกิดขึ้น
ตอนนั้นตอนนั้น
อ๋อ
ที่เกิดข่าว
ตอนนั้นรู้สึก
ก็
เออ รู้สึกว่าไม่ ไม่สบายใจเลยครับว่า เพราะว่า
คือ
จริง ๆ เราก็ไม่ได้
คือในทุกงานน่ะเราเป็นส่วนหนึ่งในการบอกให้ทุกคนป้องกันเนาะแล้วทีเนี้ยภาพที่ออกไปอ่ะมันกลายเป็นว่ามันดูย้อนแย้งไงมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราควรจะขอโทษดีกว่าในจุดจุดนี้
ใช่ เราต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่า ไม่ ไม่คิดเลยว่า ว่าเรา เราไปทำงานแล้วมันจะเป็นภาพอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือออกไปหาพวกเขา เพราะว่าเพื่อให้แสดงให้เห็นว่าเรา เรากำลังจะกลับแล้ว เพื่อให้มันลดความเสี่ยงการชุบตัวของคนมากขึ้นน่ะครับ แต่เราก็ เราก็เลยไป แล้วมันก็เลย เป็นภาพอย่างนั้น
เกิดภาพนั้นใช่
แบบนั้นออกมาก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับที่มัน
แต่อย่างตอนนั้นทำไมเราแบบเออไม่คิดที่จะแบบกลับไปเลยเพื่อจะแบบเออถ้ากลับไปเลยคนก็จะได้เคลียร์ไปเลยเลย
คือถ้าเกิดกลับไปเขา
เขาก็ไม่รู้นะว่าเรากลับแล้วใช่แล้ว
ใช่เขาเขาจะไม่รู้เลยว่าเรากลับแล้ว ผมก็เลยต้อง
ทุกอย่างอะครับเขารอเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเรากลับไปเลยเขาก็จะนั่งรอยันคือช่วงเวลานั้นห้างก็จะปิดอยู่แล้วอะผมว่าเขาก็จะรอจนห้างปิด
ใช่
สู้ผมว่าเราออกไปสักไม่ถึงห้านาทีเพื่อโอเคทุกคนเรากลับแล้วอะไรเงี้ยครับพอเราบอกกลับเราก็เห็นอยู่ว่าภาพเขาอะสลายออก
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
แล้วตอนนั้นเราจัดการกับปัญหาดราม่ายังไงให้เรารู้สึกแบบโล่งไปอะไรอย่างเงี้ยเคลียร์กับผู้ใหญ่ยังไงหรือว่า
เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างใหญ่
หรือว่าตัวเราด้วยอะไร
ก็ก็ ก็ให้ทางทีม
เป็น
ทางทีมผู้ใหญ่จัดการหมดเลยครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรา ถ้าเกิดเราทำอะไรออกไป มันจะมีผลกระทบต่อฝ่ายไหนบ้างครับ ก็เลยต้องให้
แต่ในความรู้สึกของพวกเราล่ะเรามูฟมันได้ยังไงให้มันโล่งขึ้นไหม
ก็
คือพี่เพราะว่าเราอะเราเรารู้เจตนาของเราอยู่แล้วเนาะเพราะว่าที่เราออกไปเราต้องการสลายใช่ไหมล่ะ
อืม ก็
ก็อยากจะขอโทษนั่นแหละครับในจุดที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ก็ ใช่ ๆแต่ว่า
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ให้ทางผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันถูกต้องแล้ว
อ่ะแล้วตอนเนี้ยคือเคลียร์หมดหรือยังคะ
แต่ว่า
ครับ หมดแล้วครับ
ในคู่ของเราที่มีดราม่าหลายเรื่องเหมือนกันเนาะจากเรื่องนั้นมาเรื่องบัตรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เออเรารู้สึกยังไงกับทำไมมันเข้ามาหาพวกเราเยอะจังเลยอะไร
อย่างนั้น มันเป็นเดือนต่อเดือนเลยนะลูก
อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
มันยังไงตอนนั้นเนี่ยครับ
ใช่
เออ
ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยออกไปเจอใครอะไรมากมาย
อย่างตอนเรื่องบัตรมันเป็นการสื่อสารยังไงกันถึงได้มาตร คาห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ไม่รู้เลยครับ
คือผมไม่รู้เรื่องเรื่องบัตรเลยแบบ
ใช่
อ่า
มันก็ออกมาเป็นเลขนั้นแล้ว ซึ่งพอมันออกมาเราเห็นอีกทีหนึ่งคืออ่ะเราโดนละ
เออ เออเออ
ๆอา
แล้วเป็นวันที่เรากำลังจะขึ้นโชว์ด้วยซ้ำอะผมแบบ
ใช่เป็นมันจะเป็น ใช่ Meet and Greet แรกที่แบบของงาน ใช่ครับ
ก็คือเป็นในส่วนของทีม
นั่ง
ทีมงานมากกว่าไม่ใช่
ใช่ เรา เราก็เลย อ่า อย่าพึ่งดีกว่ามาโฟกัสกับงานโชว์ที่จะถึงตอนเย็นดีกว่า ก็เลยไม่ได้
หลังหลังจากที่มันเกิดต่างๆขึ้นมา หยิ่นกับวอรวมถึงทีมงานได้คุยกันบ้างไหมว่าทีมพวกเราเคยผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่ามาประชุมกันใหม่หรือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้แบบผิดพลาดบ่อยจังอะไร
ก็คุย ใช่
อืม
ๆ คุยว่าเรา เออ แต่ก่อนมัน กับตอนเนี้ยคือเรา เราพยายามแบบวางตัวแบบ ใช่ แต่แต่ก็อย่างที่บอกเราก็ทำพลาดอะไรทุกวัน
ดี
มันก็จะมีเรื่องพลาดบ้าง ก็ นั่นแหละ ก็ต้องแก้ไขกันไปอะครับ อืม
หลายหลายๆคนมองว่าแบบบางเรื่องเองทำไมเราแบบไม่ออกมาชี้แจงให้มันจบแต่เราปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปเอง
อืมก็อย่างที่บอกว่าเรากลัวมาก ๆ ว่า ถ้าเกิดเราบอกไป ถ้าเกิดเราแก้ตัวแทนเราไปอะ มันอาจจะมีคนที่โดนผลกระทบอย่างนั้นบ้าง เราแคร์เรื่อง เรื่องนี้มาก ๆ เพราะว่า อา เรา เราโอเค เรายอมให้แบบ ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการว่าอะไรควรหรือไม่ควรดีกว่า
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลกระทบกับใครบ้าง ใช่
มีใครร้องไห้ไหมคะตอนดราม่าต่างๆมาพี่วอร้องไห้ไหม
ฮะ
วอแน่นอน
พี่วอร้องไห้ไหม
<chuckles>
เออรู้สึกรู้สึกไหมว่ารู้สึกว่าทำไมเราถึง
รู้ได้ไง
เออทำเอออะไรอย่างเงี้ยมีมีมีช็อต
โดนจับเป็นประเด็นสังคมอย่าง
sensitive อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ ก็มีแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ร้องครับ
นั่นแค่นับประครอง
เออ
พยักหน้าก็ได้ว่าร้อง
<chuckles>
คนเธอบอกเลยว่าลองไหม
โอ้ยเฮ้ยแต่ผมแต่ผมแต่ผมซึมอยู่นะไอ้วันที่เราไปวัดอะที่
ผมซึมอยู่
เออ ใช่
วันที่ที่เราไปวัดกันตอนนั้นผมแบบนั่งมองท้องฟ้าแล้วก็มอง
เออ
โอ้โห
คือคือระหว่างนั่งขับรถไปผมก็มองแล้วก็แบบ
อ่า
ทำไมวะ
เออ
ทำไมวะแล้วก็แบบกัดปากแบบอย่านะเพราะว่า พี่เขาขับรถอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบเห็นมามันเสียฟอร์มอะไรเงี้ยก็ แต่ก็เราก็ผ่านมาแล้วก็โอเคครับ
ให้กำลังใจกันเองยังไงบ้างหรือทีมงานเอ่ยให้กำลังใจกันยังไงบ้างว่าแบบทำไมมันเจอแต่เรื่องแบบโอ้โหขนาดนี้เข้ามากับเรา
ตอนแรกเรา เราก็จะนั่ง นั่งล้อมวงกัน แล้วก็ไม่พูดอะไรกันเลย แล้วก็ อย่างเงี้ย ประมาณ ครึ่ง ชั่วโมงอะ ผมก็ อืม แล้วก็แบบ เฮ้ย ไปทำบุญกันดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
เอาเออเอาไงดีวะ
ใช่ เอาไงดีแบบ
<chuckles>
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา เราแบบให้เป็นทาง เขาจัดการดีกว่า เพราะว่าผู้ใหญ่จัดการดีกว่า เรา ถ้าเกิดถึงเราจะอยากแบบอธิบายแค่ไหนมันอาจจะ
ใช่ อาจจะมีผลต่อแบบอืม
ใช่อาจจะมีผล ผมกลัวเรื่อง
เรารู้สึกไหมว่าความดังมันแลกมากับข่าว กับการเป็นข่าวในด้านลบ
ก็ ม มันก็มีด้านดีบ้างนะพี่ ก็
ก็อย่างวันนี้ไงใช่ไหมด้านดีเราก็ได้ใช้ชื่อเสียงมาทำบุญ
มันเป็นเรื่องปกติอะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ผมก็ทำ เราก็ทำพลาดอยู่ทุกวัน อยู่ที่ว่าถ้าเกิดสายตาจับจ้องเยอะ มันก็อาจจะ
ต้องระวังตัว
เห็นใช่ ในมุมนั้น แล้วมันก็เป็นข้อดีที่เราจะเป็นบทเรียนให้เราปรับให้มันดีขึ้น เป็นตัวเองในแบบที่ดี ดีขึ้นไปอีกอะ
เตรียมใจกับตัวเองนะคะว่าแบบจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้
อะไรนะครับ?
เตรียมใจ
เตรียมใจไหมก่อนหน้า
ก่อนหน้านี้เหรอครับ ไม่เลยครับ
ตัวตัวผมไม่เตรียมใจเลยนะวันที่วันที่เราถ่ายงานเมเจอร์ผม
ใช่ผม
ส่วนตัวเป็นคนที่แบบยังไม่รู้เลยว่าจะมีดราม่ายังไงผมก็ยังเล่นแบบเต็มที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเล่นไปจะดราม่าไหมแต่ทุกวันนี้เราเจอมาก็โอเค ต้องปลอดภัยละก็จะเล่นน้อยลงต้องแบบ save ตัวเองมากขึ้นอะไรต่าง
เรียกได้ว่าตอนนี้คือมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ๆครับผมอะไรที่เราพลาด
มีมีบ้างครับ
มีปะ
เราก็ต้องปรับปรุง
เออจริงๆมันโล่งไหมพอมันได้ผ่านเรื่องอะไรแบบที่มันเป็นเหมือนมรสุมเข้ามามันโล่งขึ้นไหมคะ
วันนี้โล่งมาได้พูดแล้ว
โล่ง โล่ง โล่งแล้วครับ
โล่งครับได้พูดก็ได้พูดขอโทษนะครับจากที่ไม่ได้ออกมาก็ต้องขอโทษจริงๆครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นหรอกครับผมก็
ใช่เราตอนแรกก็ขอโทษ
ขออภัยด้วยครับ
มีอีกหนึ่งเรื่อง
อะอย่างล่าสุดอีกหนึ่งเรื่องที่มีคนโยงมาเป็นเรามันเป็น
มีเพจ มีเพจเรื่องแฉว่าแบบว่าทีมงานเราค่อนข้างเรื่องมากไม่ค่อยไม่ค่อยรับงานโปรโมทฟรี
อืม
จะรับแต่งานที่ได้สตางค์ แล้วมีการโยงมาว่าน่าจะเป็นคู่ของเรา นึกออกใช่ไหมคะแบบว่าเหมือนมีคู่จิ้นวายที่ดังมากๆแต่ว่า
เขียนเขียนเลย
ไม่ค่อยรับงานโปรโมทฟรีรับแต่งานที่มีสตางค์เขาเลยโยนมาว่าเป็นคู่เรา
อ่ะพี่อธิบายสั้นๆคือ ไม่ออกงานไม่ออกงานฟรีรับแต่งานจ้างเงินเงินมาหยิ่นวอร์ถึงไป
เอ อ เออหลายคนเลยมองว่าเป็นเรา
เขาโยงเขา เขาเลยเขาเขียนแฉมาแบบนี้เนอะ
อืมอืม
เป็นข่าวประจำเดือนสิงหา
ประจำเดือนเลยเหรอ
เดี๋ยวเดือนกันยามีใหม่
โอ๊ย
กันยามีใหม่อีกแล้วใช่ไหมครับ
ก็ ผมว่าไม่นะครับ คือคือจริง
เออ
ๆ เราไป ไปทั้งงานที่เป็น เป็นการโพรโมตกับงานที่
ที่ได้ได้ได้เงิน
ได้เงิน ได้เงินก็ไป
อืม
ใช่ครับ
คือที่เขาพูดถึงคิดว่าไม่น่าจะใช่เราถูกไหม
คือ ถ้าเขาไม่ได้ระบุผมว่าก็เรามองว่าไม่ใช่เราก่อนดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราเราไปงานโปรโมทค่อนข้างเยอะพอสมควรไปกับหลายสื่อมาก
ไม่ แต่ว่าด้วยช่วงที่มันอาจจะเป็นโควิดหรือเปล่าครับ ช่วงนั้นเรา เราก็จะไปพวกสื่อออนไลน์มากกว่า
อืม
อาจจะไม่ได้เจอเรา
ใช่
อืมหลายคนมองว่าแบบเอ้ยทำไมแบบตอนในช่วงที่ซีรีส์มัน
ใช่
on ทำไมถึงแบบไม่เลือกที่จะแบบเออเน้นไปโปรโมททางนั้นคนจะได้แบบรู้มันยิ่งตามดูซีรีส์เรา
อุ๊ย โพรโมต โพรโมตอยู่นะครับลงโพรโมตใช่โพรโมต
ใช่ไหมในช่วงที่โควิดเราโปรโมทกันประมาณออนไลน์เนาะเราก็สัมภาษณ์ผ่านสื่อที่เป็นออนไลน์แทนตลอด
แล้วพอเราสามารถออกไปข้างนอกได้แล้ว เราก็จะ จะไป ไปได้ก็ ก็ไป
นะวันนี้เราสองคนได้คุยกันไหมว่าทำไมคู่เราถึงโดนจับจ้อง มีแต่แง่ลบอย่างเดียวคุยกันไหมว่าเฮ้ยยังไงวะ
ฮะ
จับมือกันไหมจับมือกันคุยมาจับมือมา
จับเออคุยกันไหมว่าทำไมคู่เราถึงโดนข่าวในแง่ลบอย่างเดียว
เออ
เออ
ว้าว
เรา
ก็
<laughs> ก็ไม่ได้พูดถึงเหมือนว่าเจอเราก็เจอด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่คือทุกสถานการณ์ที่ ที่เจอข่าวไม่ดี เราก็อยู่ข้าง อยู่ อยู่ด้วยกัน แล้วก็
เตรียมตัวนะ
นี่คือให้กำลังใจแล้วพยักหน้าการให้กำลังใจ
<laughs> เตรียมตัว
เออ
เออ อ่ะหลังจากเนี้ยมันก็ต้องแบบมันก็จะน่าจะต้องอาจจะมีมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมตัวรับมือกับข่าวแบบนี้ยังไงบ้าง
รับมือยังไงเหรอ คือผมไม่รู้ในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีก ผมก็จะทำให้ ทำตัวให้มัน ให้มันดีที่สุด มัน อย่างเช่น ข่าวลบเนี่ย มัน มันอาจจะเป็นข้อดี คือเราได้
เรียนรู้
มีเรียนรู้ แล้วก็ปรับแก้ไปเรื่อย ๆ มันก็จะ มัน ผม ผมก็อาจจะเป็นคนที่ดีขึ้นไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ มันก็อาจจะเป็นโอกาสนั้นมากกว่า
แต่ยืนยันเนาะว่าแบบงานฟงงานฟรีก็ไปได้
ไปครับ
ถ้าติดต่อมาหาผู้จัดการผู้จัดการจะไม่ปฏิเสธนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปครับ
ใช่ แต่ว่าอันอันเนี้ย
ไปครับแต่ว่ามันต้องดูด้วยว่าที่ติดต่อมันสามารถชนคิวกับงานที่เขาจองมาก่อนไหมอะไรอย่าง
อ่า
ซึ่งต้องขอโทษ
งี้ครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันพูดถึงเรา เราจริง ๆ ก็ขอโทษด้วยครับ ถ้า ถ้ามัน บางทีเราอาจจะ จะมีคิวอยู่แล้วก็ได้ ไม่รู้ เพราะว่าผมไม่รู้ ผม ผมจะรู้แค่ตารางงานว่า วันนี้ทำอะไร อะไรอย่างงี้บ้าง
เพราะว่าหลักๆเขาค่อนข้างโจมตีไปทางผู้จัดการซะเยอะว่าพูดจาไม่ค่อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็
เยอะกว่ามึง
ก็ถ้าเป็นของเราก็เดี๋ยวก็ต้องกลับไปคุย
เลยไม่รู้ว่า
น่ารัก
กันครับผมในในจุด
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคู่เราหรือเปล่านะ
รู้ข่าวแบบนี้จะไปคุยไหมฮะกับผู้จัดการ
อะไรนะครับ?
เคลียร์หน่อยไหมฮะเปิดใจ
ผู้จัดการ
ได้ได้ครับ เดี๋ยว
กับผู้จัดการหน่อย
<chuckles>
ต้องก็ต้องคุยนะ
ที่ถามอ่ะซีรีส์เราจะมีไหมจะเพิ่มจากจะเพิ่มจากสี่
ซีรีส์
อี พี เป็นสิบสอง อี พี ไหมของเรา
อยากให้ลุ้น
ซีรีส์เต็ม
ลุ้นกัน
จริงๆมันมีแผนหรือมีแผนวางไว้ไหม
ลุ้นไปด้วย ฮะ
อยากให้ทุกคนรอลุ้นไปเหมือนกัน
ใช่ อยาก อยาก
มีแน่นอนนะ
เพราะว่าเพราะว่าเราก็ลุ้นเช่น
อ้าว
เราก็
กันครับ
อ้าวคือเราก็ยังไม่รู้
ลุ้นเหมือนกันครับ
เพราะว่าเราก็ลุ้นครับ
ว่ามันจะมีหรือเปล่า
ใช่
เออ
โอ้
มันขึ้นอยู่กับอะไรคะว่ามันจะมีหรือไม่มีผู้จัด
ขึ้น
ผู้จัดใช่
ใช่ครับขึ้นกับผู้จัดแล้วก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆเนาะพลังถึงไหม
ใช่
แต่ระหว่างที่เรารออยากมีผลงานที่เป็นเกี่ยวกับการแสดงอะไรออกมา
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็
ของงานเพลงไปเนี่ยพอพอสักหน่อย
ครับ ฝาก ฝากเพลงด้วยครับผม
<chuckles>
แล้วก็ฝาก เอ่อ งาน เอ่อ
อ๋อ Sport Day ใช่ ไหม
Sport Day
เดี๋ยวจะมีงาน Sport Day ของค่ายเรา
จะมีงาน Sport Day ที่จะให้คนทางบ้านมาร่วมเล่นกีฬา ใช่
แต่เราจะไม่เสียดายพื้นที่นะแบบแทนที่เราจะต่อเนื่องได้ต่อเนื่องเลยอะการแสดงอะไรอย่างเงี้ยต้องมาทำอย่างอื่นแทน
ไม่ ไม่ได้เสียดาย เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ เหมือนกัน ที่ไม่ใช่การแสดงเหมือนกัน อาจจะดอง ลองเล่นดนตรี ได้ร้องเพลงได้ทำอะไร
อืม
มันก็เป็นการได้โอกาสในการลองสิ่งใหม่ ๆ ด้วยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วขอบคุณแฟนคลับที่หมดโควิดแต่เขาก็ยังไม่เขาก็ยังตามเรามา
ยังรักเรา
ก็
ไงก็
เอาคุณเลยไม่ต้องไหว้
<chuckles>
โอเคครับ
ไงก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ที่ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ช่วงเอางี้พูดว่าช่วงที่เราดังๆเนี่ยเป็นช่วงโควิดเนาะถึงแม้ว่ามันคลี่คลายแล้วยังไม่คลี่คลายหรอกก็กำลังดีขึ้น ก็ยังจะตามมาถึงหาเรานะครับ ขอบคุณมากครับที่ยังรักเราและสนับสนุนเราขนาดนี้ครับ ยินดีครับ
อืม ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับที่มาให้การสนับสนุนเรา ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เรากล้าที่จะทำสิ่งต่าง ๆ เพราะว่ารู้ว่ามีพวกคุณดันอยู่ใช่หนุนอยู่
หนุนหนุนหลังเราอยู่
ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับ
แล้วก็ขอโทษด้วยเนาะยังไงก็ข่าวที่เกิดขึ้นไปแล้วแล้วเป็นพวกเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องขอขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
เอ๋ขอบคุณค่ะ
สู้ๆงานใหม่ ยืน insert ลูกยืน insert
ยืน insert แล้วก็โพสท่าหล่อๆได้
เธอรู้มายืนฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้
ไม่ต้องต้องออกมาด้วยเหรอ
แล้วมันยืนตรงนี้ยืนไหมยืนไหม
ยืนยืนหลังเก้าอี้อ่ะ
เอาเก้าอี้หลบไป
ยืนจัดเอง
ล่าสุดเก็บ
อ่า
ด้วยล่ะ
เก้าอี้แล้ว
เป็น stage ไปหนึ่ง
ล่าสุด
อ่ะยืนบนยืนตรงนั้นอ่ะแล้วก็
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวมองที่กล้องต่างๆด้วยนะ
มองไปทีละฝั่งเลยค่ะ
ฝั่ง
อ่ะโค้ชน้องหน่อยค่ะพี่โซ
ทำอะไรคะยิ้มได้เลย
พี่โซโค้ชน้องหน่อย